จับเข่า เล่าเรื่องผี ความเดิมตอนที่แล้วสุชาติได้เข้าปะทะกับชายคนหนึ่งซึ่งเป็นชายชนเผ่าโบราณแต่ทว่าการต่อสู้มันก็ออกจะแปลกประหลาดเหนือธรรมชาติที่ควรเป็นเพราะชายชนเผ่ามันก็ใช้วิชาคล้ายกับลิงลมได้เช่นกัน ทว่าสุชาตินั้นก็แข็งแกร่งกว่าจึงเอาชนะได้สำเร็จ ก่อนไปชายหนุ่มก็บอกกับจอนว่าจะมาช่วยจอนได้แต่ตบปากรับคำและนั่งนั่งนอนนอนอยู่ในกรงต่อก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุชาติค่อยๆปีนไต่เชือกเถาวัลย์นั้นขึ้นไปอีกครั้งขณะปีนร่างกายของสุชาติก็เริ่มสำแดงอาการออกมานั่นคือความเหนื่อยล้าเหนื่อยอ่อนชั่วเสี้ยววินาทีหนึ่งพลังกายของสุชาติหดหายไปจนไม่เหลือทำให้มือของสุชาติที่กำเถาวัลย์แน่นๆค่อยๆคลายออกเนื่องจากอ่อนแรงทันใดนั้นสุชาติก็มีสติอีกครั้งใช้เวลาชั่วอึดใจหนึ่งกำลังค่อยๆกลับมาเนื่องจากเป็นห่วงสหายนามว่าไมเคิล ที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร สุชาติสูดลมหายใจลึกเข้าปอดอีกครั้งหนึ่งกัดฟันค่อยๆไต่ขึ้นไป โดยมีเสียงเชือกเถาวัลย์ดังขึ้นขณะชายหนุ่มปีนเมื่อสุชาติปีนขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนั้นชายหนุ่มไม่พบกับไมเคิลเนื่องจากปีนขึ้นมาอีกจุดหนึ่งทำให้ต้องออกเดินไปยังอีกทิศที่ไมเคิลอยู่ตัดไปทางชายผิวดำในตอนนี้เขายังคงนั่งอยู่ที่เดิมไม่กล้าลุกไปไหนเนื่องจากว่าหากสุชาติกลับมาอาจจะไม่เจอกับเขาก็เป็นได้ไมเคิลพยายามจะมองลอดลงไปข้างล่างด้วยความกังวลว่าสุชาตินั้นจะเป็นอะไรหรือไม่ แม้ไมเคิลจะเป็นห่วงชายหนุ่มมากเท่าไหร่แต่ความคิดหนึ่งก็รู้ดีว่าสุชาตินั้นแข็งแกร่งแข็งแกร่งกว่าแต่ก่อนมากนักขณะที่ไมเคิลคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้นจู่ๆเสียงใบไม้ก็ดังแสกๆก็ดังขึ้นอีกทำให้ชายผิวดำเหลือบไปมองตรงจุดที่ว่าเห็นใบไม้สั่นเขาก็พูดขึ้นมาทันทีด้วยความซื่อว่า สุชาติเหรอ สิ้นคำพูดของไมเคิลไม่ถึงอึดใจ ใบไม้ตรงจุดนั้นมันก็หยุดสั่น ไมเคิลถึงกับทำหน้าตาคิ้วขมวดด้วยความสงสัยว่าตรงนั้นมันมีอะไรกันแน่จึงทำให้เขาค่อยๆลุกขึ้นคิดจะเดินไปยังจุดที่ว่า แสงของด้วงเรืองแสงสัตว์มายาค่อยๆล่องลอยเข้ามาใกล้ไมเคิลเบนสายตาของชายผิวดำเขาก้มลงมองด้วยความสนอกสนใจเหมือนกับเด็กสาวชมดอกไม้ และวินาทีนั้นเองมีบางอย่างพุ่งผ่านเฉียดหัวของไมเคิลไปพอดีมันเร็วและดูรุนแรงจนเกิดเสียงเสียดสีอากาศดวงตาของไมเคิลเบิกโตกับสิ่งที่รู้สึกถึงกระนั้นชายผิวดำก็ยังไม่รู้ว่าอะไรพุ่งผ่านเหนือหัวของเขาไปไมเคิลหันหลังกลับไปมองยังจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นอะไรที่พุ่งผ่านทว่าด้วยความมืดก็มองไม่เห็นว่าเจ้าสิ่งนั้นคืออะไร ขณะที่ไมเคิลหันหลังอยู่ ซึ่งปริศนาในก่อนหน้าที่แอบซ่อนกายในกิ่งก้านสาขาของต้นพฤกษาสวรรค์มันก็พุ่งออกมาเข้าใส่ไมเคิลที่กำลังหันหลังทำให้ไมเคิลเกือบจะหน้าขมำดีที่ไมเคิลทรงตัวเอาไว้ได้ทันชายผิวดำยังคงบ่นออกมาว่า เล่นอะไรสุชาติเขากล่าวก่อนจะหันหลังกลับมามองปรากฏคนที่กระแทกหลังไมเคิลไม่ใช่สุชาติอย่างที่เขาคิดมันคือชายปริศนาชนเผ่าโบราณชาวสวรรค์ที่กำลังถือมีดค้างในท่าแทง ชายผิวดำตกใจ รีบหันมองที่หลังของตนทว่ากลับไม่มีแผลและไม่รู้สึกเจ็บปวดแม้แต่น้อย มันไม่ใช่แค่ไมเคิลที่ตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนี้คนเดียวไอ้ชายชนเผ่าที่พุ่งเข้ามาเล่นงานไมเคิลก็ตกใจเช่นกันทำไมชายผิวดำคนนี้ไม่เป็นอะไรเลยมันพุ่งเข้าใส่ไมเคิลอีกครั้งทำให้ไมเคิลตกใจด้วยที่ว่าเขาไม่มีอาวุธจึงออกตัวเพื่อจะวิ่งหนีเมื่อก้าวเท้าวิ่งออกไปได้ไม่กี่ก้าวก็เกิดคิดขึ้นมาได้ว่าตนนั้นจะต้องรอสุชาติที่นี่หากเกิดอะไรขึ้นกับสุชาติตนจะได้ช่วยเขาได้ไม่มากก็น้อยไมเคิลตัดสินใจกลับหลังหันกลับมาสู้อย่างไรเสียประสบการณ์และการฝึกที่ผ่านมาอาจจะพอช่วยตนได้บ้าง ชายชนเผ่าเมื่อวิ่งมาประชิดได้เขาก็ง้างมีดตะเบงเสียงร้องดังหวังจะแทงเข้ากลางลำตัวของไมเคิลซึ่งชายผิวดำก็หน้าตาเขี้ยวขมวดอีกครั้ง เนื่องจากว่าชายชนเผ่าที่แทงเข้าใส่ตนมันดูออกอาวุธช้าตามสายตาเห็นทำให้เขาหลบการแทงครั้งแรกได้อย่างง่ายดายถึงกระนั้นชายผิวดำก็ยังไม่ได้ตอบโต้อะไรทำให้ชายชนเผ่าฟันวาดเป็นแนวนอนอีกครั้งหนึ่งไมเคิลก้มตัวหลบอย่างไวทำให้มีดนั้นตัดผ่านเส้นผมของชายผิวดำไป จังหวะนั้นเองชายชนเผ่ามันก็เตะสวนไมเคิลที่หลบการโจมตีแต่ถ้าว่าไมเคิลก็เอาแขนมาไขว้กันทำเหมือนป้องกันตัวรับการโจมตีลูกเตะเอาไว้ได้ซึ่งมันก็ไม่รู้สึกอะไรจากลูกเตะของชายคนนี้เท่าไหร่นัก ไมเคิลใช้มือทั้งสองข้างผลักตัวชายชนเผ่าออกจากตัวแรงผลักของไมเคิลทำให้ชายชนเผ่าเซไปข้างหลังจนล้มกลิ้งก่อนที่ชายผิวดำจะกระโดดถอยเว้นระยะห่างออกนอกแสงของดวงสีทองที่กำลังส่องแสงอยู่ใกล้ๆชายชนเผ่ามันรีบลุกขึ้นมากวาดสายตามองซ้ายมองขวาท่าทางราวกับมองไม่เห็นซึ่งไมเคิลที่กำลังจับตามองมันอยู่ทำหน้าตาเคี้ยวขมวดเหตุไม่เข้าใจในท่าทางของชายคนนี้ ทันใดนั้นคำพูดของบริยะในครั้งที่อยู่ในนรกก็ผุดขึ้นมาในหัวว่า มึงมันดำเสียจนกลืนเข้ากับความมืดหากไม่เห็นดวงตากับฟันก็มองไม่เห็นมึงอย่างกับใช้วิชาอาคมความคิดนี้ทำให้ไมเคิลหลุดถอนหายใจออกมาคิดว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสียกันแน่ ทว่าจังหวะนั้นเองไอ้ชายชนเผ่ามันก็ดันหูดีได้ยินเสียงถอนหายใจของชายผิวดำ มันวิ่งตรงเข้ามาทางไมเคิลตรงจุดที่อับแสงมันง้างมีดแทงหวังจะให้เข้าเป้าใบหน้าของชายผิวดำแต่ทว่าไมเคิลก็หลบการโจมตีโดยการเอี้ยวตัวกำหมัดแน่น แล้วใช้แรงเหวี่ยงหมัดจากไกลตามที่ได้รับการฝึกมาต่อยสวนเข้าไปที่ชายโครงของชายชนเผ่าเต็มเปา เสียงดังอักของชายชนเผ่าหลุดออกมาจากปากจนตัวของเขางอตามทิศที่โดนหมัด ระยะเวลาไม่ถึงอึดใจไมเคิลเตะวาดเข้าใส่ข้างลำตัวทิศตรงข้ามที่ปล่อยหมัดแรงกระแทกของหน้าแข้งที่สัมผัสกับชายโครงของชายปริศนาคนนี้รับรู้ได้เลยว่ากระดูกชายคนนี้มันหักเป็นแน่ ร่างของชายชนเผ่าที่โดนแรงอัดจากหน้าแข้งของไมเคิลกระแทกเข้ากับพื้นจนหน้าขมำทำให้หน้ากากไม้ที่สวมใส่เป็นเอกลักษณ์ถึงกับแตกหัก ขณะนั้นไมเคิลก็ไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำเขามองกำปั้นและแขนขาของตัวเองคิดว่าตนนั้นเป็นยอดมนุษย์แล้วในขณะนี้ซึ่งในจังหวะนั้นไอ้ชายชนเผ่าที่โดนไมเคิลเล่นงานมันก็ค่อยๆลุกขึ้นเผยให้เห็นซึ่งใบหน้าไร้หน้ากากไม้ดวงตาของไมเคิลเบิกโต เพราะว่าชายชนเผ่าคนนี้มันยังดูเด็กอยู่เลย หากให้กะเกณฑ์ตามสายตาที่เห็น ราวๆสัก สิบเจ็ดสิบแปด ปีตามอายุของมนุษย์เห็นจะได้ ไมเคิลจะรีบเข้าไปช่วยเจ้าเด็กชายที่ว่าแต่เด็กคนนี้มันบาดเจ็บมากจนเกินไปถึงกับต้องเอามือข้างหนึ่งมากุมตรงซี่โครงข้างที่โดนไมเคิลนั้นเตะ ก็ข้าข้า ไมเคิลกล่าวออกมาไม่ทันได้สิ้นคำ เจ้าเด็กชนเผ่าโบราณมันก็จ้องเขม็งพร้อมกับพูดสวนอะไรบางอย่างซึ่งไมเคิลนั้นก็ฟังไม่ออกก่อนเจ้าเด็กคนนี้มันจะทิ้งตัวหงายหลัง ไมเคิลรีบวิ่งพุ่งจะไปคว้าตัวเจ้าเด็กที่ว่าแต่มันก็ไม่ทันเสียแล้วร่างของเจ้าเด็กชนเผ่าหล่นทะลุค่อยๆล่วงลงไปข้างล่างแววตาของมันจ้องเขม็งมาที่ไมเคิลที่กำลังมองมันด้วยความตกใจเหมือนกับว่าให้ความตายนี้ติดตาตึงในจิตของไมเคิลไปตลอดชีวิตจนร่างของมันล่วงผ่านกรงทวารของเหยื่อหายไปในความมืดซึ่งก็ไม่ถึงอึดใจหลังจากนั้นก็มีเสียงดังตุบเกิดขึ้นมาเบาๆรับรู้ได้ว่าเจ้าเด็กนั่นร่างมันกระแทกเข้ากับพื้นดับสูญไปเสียแล้ว เสียงนั้นมันก็ทำให้ใจของไมเคิลรู้สึกเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูกทันใดนั้นก็มีบางอย่างเข้ามาข้างหลังของชายผิวดำที่กำลังโศกเศร้าในสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ ไมเคิลรู้ตัวจึงพลิกตัวต่อยสวนไป เสียงดังแปะดังขึ้นมาก่อนเนื่องจากสิ่งที่ไมเคิลได้ต่อยไปมันคือสุชาติที่กำลังรับหมัดของไมเคิลด้วยมือทั้งสองข้างไมเคิลเมื่อเห็นเป็นสุชาติก็รีบขอโทษขอโพยด้วยใบหน้าสลดทำให้สุชาติกล่าวถามว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งขณะรอคำตอบสุชาติก็รู้สึกว่า มือของตนทั้งสองข้างชาตั้งแต่ฝ่ามือจนมาถึงแขนหลังจากที่รับบัตรของชายผิวดำคนนี้ ไมเคิลแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่านะคำถามในหัวยังไม่ทันได้คำตอบชายผิวดำก็ตอบคำถามในก่อนหน้าของสุชาติที่พูดขึ้นมาเขาเล่าทุกอย่างให้สุชาติฟังซึ่งสุชาติก็ได้แต่เงียบไม่รู้จะตอบคำใดดีได้แต่ปลอบใจว่าเจ้าชนเผ่าโบราณพวกนี้ มันไม่ใช่คนดีเท่าไร ไม่ต่างจากไอเด็กชาวนภาโตๆนั่น ไมเคิลได้ยินคำตอบคำปลอบโยนก็ดูเหมือนจะมีสีหน้าที่ดีขึ้นก่อนจะถามเรื่องการต่อสู้ของสุชาติซึ่งสุชาติก็เล่าให้ฟังอย่างคร่าวๆและมากระอักกระอ่วนตรงจุดหนึ่งคือตอนที่ตนใช้กายาเหล็ก ไมเคิลก็ถามจี้ด้วยความเป็นห่วง ทำให้สุชาติอธิบายว่า ข้านั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าใช้วิชาสายขาวที่ได้เรียนรู้มาจากผู้เฒ่าทิ้ง กดพลังอวิชชานั้นเอาไว้ ให้อยู่เหนืออวิชชาที่ว่ามันก็ใช้ได้โดยไม่เกิดผลเสียจะว่าอย่างไรดีล่ะเหมือนน้ำกับน้ำมันหากให้เปรียบเทน้ำใส่แก้วโดยระวังไม่ให้ล้นเปรียบเป็นอวิชชาแล้วก็เทน้ำมันลงไปเปรียบเป็นวิชาสายขาวทำให้อวิชชาหรือก็คือน้ำไม่ล้นแก้วออกมาก็คงประมาณนี้ละมั้ง ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถูกหรือเปล่า ไมเคิลได้ยินก็พูดทันทีว่า เอ็งคิดได้อย่างไร แม้ข้าจะไม่เข้าใจแต่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นวิธีที่ฉลาดไม่น้อย สุชาติจึงตอบไมเคิลว่า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่การกระทำเช่นนี้มันก็ต้องใช้สมาธิมากอีกทั้งต้องควบคุมปริมาณทั้งสองสิ่งให้ดีหากเอาวิชามากไปปีศาจในกายของข้าอาจจะฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้ง แล้วหากน้อยไปใส่วิชาสายขาวมากเกินไป พลังอาคมในการโจมตีมันก็อาจจะน้อยไม่เพียงพอ ข้าเหนื่อยอ่อนเหลือเกิน ขอพักหน่อยนะสิ้นคำสุชาติก็ร่างโอนเอ็นหน้าขมำกระแทกเข้ากับพื้นทว่าไมเคิลก็คว้าตัวของสุชาติเอาไว้ได้ทัน โดยการให้หัวมาหนุนบนตักตนระหว่างนั้นไมเคิลก็คิดถึงพวกเผือกว่าเขานั้นจะเอาชีวิตรอดหรือเจออะไรแบบตนไหม ตัดไปทางเผือกที่ซึ่งตอนนี้กำลังวิ่งหนีตายกับเด็กชาวนภาที่ซึ่งดูสนิทสนมกับชายหนุ่มมากขึ้นพวกเขาสองคนวิ่งแยกออกจากกลุ่มไกลพอสมควรก็เริ่มอยากจะหยุดพักกระทั่งเห็นว่ามีกระโจมหรือก็คือที่พักของชนเผ่าโบราณอยู่เยื้องๆไปทางขวาตามสายตาเพื่อจับตามองเข้าไปในกระโจมนั้นมันมีแสงของดวงสีทองส่องสว่างอยู่กลางกระโจม โดยที่กระโจมนั้นเปิดโล่งทำให้เห็นถึงภายใน พบคนชนเผ่าโบราณชาวสวรรค์คนหนึ่งสวดทรงองค์เอวลักษณะเป็นหญิงและมีอีกคนเป็นเด็กอายุสักห้าหกขวบตามอายุมนุษย์เห็นจะได้กำลังทำอาหารหรืออะไรบางอย่างกันอยู่ เผือกบอกให้เด็กชาวนภาก้มต่ำซ่อนเร้นกายไปกับกิ่งก้านสาขาพวกนี้เพื่อจะเดินหลบเลี่ยงสายตาไม่อยากจะสังหารใครโดยไม่จำเป็น เด็กชาวนภาก็ทำตามอย่างที่เผือกว่าทั้งสองค่อยๆเดินแหวกผ่านกิ่งก้านสาขาของต้นพฤกษาสวรรค์ทว่าในจังหวะนั้นเองการที่แทรกร่างผ่านกิ่งก้านรกๆหนาๆพวกนี้มันก็ทำให้ใบไม้สั่น เด็กชาวนภาที่มากับเผือกก็พูดขึ้นว่าหยุดก่อน ทำให้เผือกหันมองเด็กชาวนภาพบว่าตอนนี้เขากำลังชี้ไปที่กระโจมชนเผ่าโบราณชาวสวรรค์ เผือกก็มองตามนิ้วพบว่าเจ้าเด็กที่อยู่ในกระโจมกำลังหันมาทางพวกตน เผือกจึงหยุดการกระทำทั้งหมดจ้องไอเด็กที่ว่าทันใดนั้นเจ้าเด็กขี้สงสัยค่อยๆออกตัววิ่งมาทางเผือกตามภาษาของเด็กซึ่งหญิงที่คาดว่าน่าจะเป็นแม่ของเจ้าเด็กคนนี้ไม่ทันได้มองเพราะง่วนอยู่กับการกระทำอะไรบางอย่างเผือกเหลือบเห็นว่าทางที่เจ้าเด็กคนนี้วิ่งมามันเป็นช่องว่างระหว่างกิ่งซึ่งเป็นช่องตกลงไปเบื้องล่างได้ตาเผือกเบิกโตภาวนาอย่าให้เจ้าเด็กนั้นวิ่งออกมาต่อทว่าเจ้าเด็กนั้นก็ไม่ยอมหยุดวิ่งเด็กน้อยไม่มองทางเสียด้วยซ้ำเอาแต่จ้องมายังจุดหมายที่จะไปทำให้เผือกสบถออกมาว่าไอ้บ้าเอ้ยสิ้นคำเขาก็พุ่งตัวออกจากที่ซ่อนตรงไปยังเด็กน้อยที่กำลังล่วงลงไปข้างล่างซึ่งเด็กชาวนภาก็ตะโกนตามหลังเผือกไปว่า ทำบ้าอะไรของเจ้า เสียงตะโกนมันดังมากพอทำให้หญิงที่ง่วนทำอะไรบางอย่างหันตามทิศที่ได้ยินเสียงปรากฏว่าเห็นลูกของตัวเธอเองกำลังจะล่วงลงไปข้างล่างเธอทิ้งทุกอย่างออกตัววิ่งมาทางลูกแต่ด้วยระยะที่มันไกลเกินไปทำให้เธอวิ่งมาไม่ทัน ส่วนเผือกที่พุ่งออกไปเขาวิ่งออกไปเต็มฝีเท้า กระโดดคว้าแขนของเด็กคนนั้นเอาไว้ได้อย่างเส้นยาแดงผ่าแปดร่างของเผือกกลิ้งคลุกๆไปกับพื้นโดยมีเด็กน้อยอยู่ในอ้อมกอดซึ่งเด็กน้อยก็ยิ้มเล่นกับเผือกโดยไม่รู้ว่าเพิ่งผ่านความตายมาเป็นจังหวะเดียวกันที่แม่ของเด็กวิ่งมาถึงเผือกพอดีชายหนุ่มไม่รอช้ารีบคืนเด็กให้กับเธอแม่ลูกกอดกันกลมพูดจาไม่รู้ภาษาเผือกเหลือบมองเล็กน้อยและกำลังจะจากไป หลังจากเห็นน้ำตาของผู้เป็นแม่แต่ทว่าในจังหวะนั้นเองก็มีบางอย่างพุ่งมาด้วยความเร็วเผือกเหลือบมองพบเป็นชายชนเผ่าโบราณที่ตัวใหญ่พอๆกับรากโศกโผล่เผยตัวออกมาซึ่งชายคนนั้นกำลังพุ่งมาทางเผือกทำให้เผือกต้องค่อยๆเงื้อมือเพื่อหวังจะไปคว้าอาวุธที่เหน็บเอวอยู่มาป้องกันตัวทันใดนั้นหญิงผู้เป็นแม่ก็พูดอะไรบางอย่างกับชายที่เพิ่งโผล่ออกมาทำให้ชายตัวใหญ่หยุดการกระทำและมีท่าทีที่เย็นลง ก่อนเขาจะเข้าไปกอดเด็กและผู้หญิงภาพที่เห็นก็คาดว่าชายคนนี้น่าจะเป็นสามีของหญิงที่ว่าเผือกเริ่มรู้สึกอึดอัดใจคอไม่ดีแม้ว่าตนนั้นแต่งกายคล้ายกับชนเผ่าโบราณก็จริงแต่ความลับมันอาจจะแตกตอนไหนก็ได้เผือกจึงก้าวขาจะเดินจากไปอย่างเงียบๆทว่าเพียงแค่เดินเหยียบได้ก้าวเดียวชายตัวใหญ่คนนั้นมันก็ตะโกนมาทางเผือกพูดอะไรบางอย่างกับชายหนุ่มซึ่งเผือกก็ฟังไม่ออกจึงไม่ได้พูดอะไรออกไป ขณะยืนนิ่งและงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชายตัวใหญ่ก็ผลีผลามมาที่เผือกก่อนจะคว้าแขนของชายหนุ่มซึ่งเผือกก็สะดุ้งในสิ่งที่เกิดขึ้นพยายามสังเกตท่าทางของชายตัวใหญ่คนนี้ ดูเหมือนว่าชายตัวใหญ่เขาไม่ได้คิดจะทำร้ายแต่พูดชักชวนให้เข้าไปข้างในกระโจมของเขาซึ่งเผือกก็ไม่มีทางเลือกมากนักก็ถูกแรงดึงตามเข้าไปในกระโจมตรงกลางมีเหมือนกับหม้อขนาดใหญ่ที่ทำจากไม้และข้างใต้หม้อก็มีหินกลมๆมนๆสีแดงๆเผือกจ้องด้วยความสงสัยกระทั่งเข้ามาใกล้ก็รู้สึกได้ว่าหินพวกนี้กำลังให้ความร้อนจังหวะนั้นเองชายตัวใหญ่ก็บ่นหญิงผู้เป็นแม่หากให้เดาก็คงดุด่าที่ปล่อยปละละเลยลูกจนเกิดอันตรายเผือกก็ได้แต่นั่งฟังอย่างเงียบๆจนกระทั่งชายผู้เป็นพ่อหันมาสนใจเผือกแล้วก็พูดบางอย่างพร้อมกับชี้ลงไปในหม้อภาพเหตุการณ์ในก่อนหน้าและคำพูดที่เคยได้ยินมามันปะติดปะต่อกันว่าสิ่งที่อยู่ในหม้อต้องเป็นเนื้อของเหยื่อที่ขุนจนอ้วนไม่ผิดแน่เผือกไม่กล้ามองเพราะกลัวว่าจะแสดงอาการออกมาทว่าชายหนุ่มก็ไม่มีทางเลือกอีกเพราะทั้งครอบครัวนี้กำลังจ้องมองมาที่ตนเป็นสายตาเดียวกัน เพื่อไม่ให้เป็นพิรุธเผือกจึงค่อยๆชะเง้อหน้าเหลือบมองสิ่งที่อยู่ในหม้อผลปรากฏว่ามันผิดคาดจากความคิดของเผือกมากนักเพราะในหม้อนั้นมันเป็นมักรีผลแต่ที่แปลกคือสีของมันเหมือนกับโลหิตเผือกจ้องเขม็งอยู่นานใคร่ครวญในหัวว่าทำไมเป็นมักรีผลทำไมไม่ใช่เนื้อของเหยื่อแล้วพวกนี้มันจะจับเหยื่อมาขุนให้อ้วนทำไมขณะคำถามพรั่งพรูเข้ามาในหัวของเผือกเสียงของชายผู้เป็นพ่อก็กระแอมแล้วก็พูดบางอย่างออกมาทำให้เผือกสะดุ้งและชักหัวกลับมานั่งเรียบร้อยเช่นเดิม ชายผู้เป็นพ่อค่อยๆล้วงมือเข้าไปในหม้อที่ว่าก่อนจะหยิบมักรีผลสีโลหิตขึ้นมาแล้วก็พูดบางอย่างอีก จากนั้นก็ยื่นให้กับเผือกทว่าเผือกส่ายหัวปฏิเสธเนื่องจากไม่แน่ใจว่ามักรีผลเป็นพืชหรือสิ่งมีชีวิตกันแน่ ทางครอบครัวก็จ้องการกระทำของเผือกหลังจากเขาปฏิเสธความหวังดีเผือกก็รีบเอามือมาตบๆที่ท้องแสดงท่าทางว่าตนนั้นอิ่มแล้วทำให้ชายผู้เป็นพ่อไม่ได้บังคับอะไรเขาค่อยๆถอดหน้ากากออกเผยให้เห็นใบหน้าเผือกก็จ้องเขม็งปรากฏว่าชนเผ่าโบราณพวกนี้หน้าตาก็ไม่ได้ต่างจากมนุษย์เท่าไหร่นักขณะเผือกจ้องชายผู้เป็นพ่อชายคนนั้นเขาก็หักแขนมักรีผลสีโลหิตพอดีทันใดนั้นน้ำแดงๆคล้ายกับโลหิตก็พุ่งออกมา ราวกับว่านั่นคือเลือด เผือกตาเบิกโตตกใจ ส่วนชายผู้เป็นพ่อก็รีบเอาปากไปประกบตรงของเหลวที่พุ่งออกมา ก่อนจะกินแขนเล็กๆนั้นเข้าไป เผือกพรวดพราดลุกขึ้น แล้วก็ก้าวออกจากไอ้กระโจมที่อยู่ ทว่าก่อนที่เท้าจะก้าวออกมาจากกระโจม ไหล่ของเผือกก็ถูกจับ โดยชายผู้เป็นพ่อเอาไว้ เอาล่ะครับ เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของไมเคิล พวกชนเผ่าโบราณชาวสวรรค์ขังเหยื่อแล้วก็ขุนเอาไว้ทำไม มักกะรีผลสีโลหิตนั้นคืออะไร และเผือกจะโดนจับได้แล้วงั้นหรือ โปรดติดตามในตอนหน้า พรานป่าเมืองลับแลภาคสี่ หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด ทางจับเข่าเล่าเรื่องผี ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ